เรื่องราวของการเหยียดเชื้อชาติในเกาหลีใต้ได้กลับมาเป็นประเด็นร้อนแรงอีกครั้งนะครับ เมื่อไม่นานมานี้มีหญิงสาวชาวต่างชาติคนหนึ่งเธอได้ออกมาแฉพฤติกรรมที่น่าตกใจของชาวเกาหลีใต้ ซึ่งเธอบอกว่าเรื่องราวที่เธอจะเล่าต่อไปนี้เธอเคยเจอมาโดยตรงทั้งในที่ทำงานและในชีวิตประจำวัน หญิงสาวชาวต่างชาติคนนี้นะครับ เธอได้เล่าเรื่องราวการเหยียดเชื้อชาติที่เธอพบในเกาหลีใต้ เริ่มต้นคลิปนะครับ หญิงสาวชาวต่างชาติคนนี้เธอได้เล่าเรื่องราวของเธอผ่านโซเชียลมีเดีย โดยเธออธิบายว่าชาวเกาหลีใต้หลายคนพวกเขามักแสดงพฤติกรรมที่ไม่เคารพต่อชาติอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเหยียดเชื้อชาติคนเอเชียด้วยกันเอง ซึ่งเธอเองก็รู้สึกประหลาดใจและไม่เข้าใจว่าทำไมคนเกาหลีใต้ถึงได้เป็นแบบนี้ พฤติกรรมการเลือกปฏิบัติจากชาติอื่นเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้น โดยเฉพาะในสังคมที่เป็นสากลอย่างเกาหลีใต้ ที่ได้รับการยอมรับในเรื่องความเจริญก้าวหน้าและทันสมัยในหลาย ๆ ด้าน และหนึ่งในเหตุการณ์ที่เธอได้อธิบายให้หลายคนฟังนั้นก็คือ เธอเคยทำงานในร้านอาหารแห่งหนึ่งในเกาหลีใต้ เธอมีเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวมาเลเซีย ซึ่งเพื่อนของเธอก็สามารถพูดภาษาเกาหลีได้อย่างคล่องแคล่ว แต่เมื่อวันหนึ่งมีชาวเกาหลีรู้ว่าเพื่อนของเธอเป็นคนมาเลเซีย ทัศนคติของชาวเกาหลีใต้ก็เริ่มเปลี่ยนไปทันทีพวกเขาไม่ยอมพูดคุยกับเพื่อนของเธอ และแสดงพฤติกรรมที่ไม่เป็นมิตร เธอบอกว่านี่เป็นเพียงหนึ่งในหลาย ๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอและเพื่อนชาวมาเลเซียของเธอ และหญิงสาวชาวต่างชาติคนนี้นะครับ เธอยังได้เล่าประสบการณ์ของเธอต่อไปอีกว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ฉันได้นั่งรถแท็กซี่กลับบ้านกับเพื่อนชาวมาเลเซียของฉัน และเมื่อคนขับแท็กซี่รู้ว่าเพื่อนของเธอเป็นชาวมาเลเซีย เขาก็ไม่ยอมพูดอะไรกับพวกเราเลย ความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับเธอในขณะนั้นคือความไม่พอใจ และเธอรู้สึกมีความโกรธที่ถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมเช่นนี้ เหตุการณ์เหล่านี้นะครับทำให้หญิงสาวชาวต่างชาติ และเพื่อนของเธอรู้สึกว่า ชาวเกาหลีใต้มักมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อคนจากชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และนอกจากนี้นะครับ เธอยังได้สังเกตเห็นว่าคนเกาหลีมักจะมองว่า ชาติในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้น ยากจนและด้อยพัฒนา การเหยียดเชื้อชาติในเกาหลีใต้เธอบอกว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก และเรื่องนี้ไม่ควรเกิดทั้งจากคนต่างชาติที่เดินทางมาท่องเที่ยวหรือทำงานในเกาหลีใต้ ชาวเกาหลีมักมีอคติที่ฝังรากลึกต่อคนจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พวกเขามองว่าชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นต่ำต้อยกว่าเกาหลีใต้ในหลาย ๆ ด้าน ทั้งในเรื่องของการพัฒนาและสถานะทางเศรษฐกิจ และหญิงสาวชาวต่างชาติคนนี้เธอยังได้แฉพฤติกรรมของชาวเกาหลีต่อไปอีกว่า สิ่งที่เธอเห็นนั้นเป็นพฤติกรรมที่ไม่สมควรเกิดขึ้นในสังคมปัจจุบัน เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่น่าขยะแขยงเป็นอย่างมาก และเธอรู้สึกว่านี่มันเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ การกระทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อบุคคลที่ถูกเลือกปฏิบัติเท่านั้น แต่ยังเป็นการสะท้อนถึงทัศนคติที่ไม่เป็นธรรมในสังคมที่ควรจะมีความเสมอภาคและเคารพซึ่งกันและกัน การเหยียดเชื้อชาติและการเลือกปฏิบัติไม่เพียงแต่จะส่งผลกระทบต่อคนที่ถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม แต่ยังจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของชาวเกาหลีใต้ ในสายตาของคนต่างชาติอีกด้วย การที่คนต่างชาติรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากชาวเกาหลีใต้ นี่จึงทำให้ชื่อเสียงของประเทศนี้เสื่อมเสียลงในเวทีโลก เหตุการณ์ที่หญิงสาวชาวต่างชาติได้เล่าเรื่องราวมานะครับ เรื่องราวของเธออาจจะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของประสบการณ์ที่หลายคนเคยพบเห็นมาแล้ว และสาวชาวต่างชาติคนนี้เธอยังมีมุมมองต่อไปอีกว่า หากชาวเกาหลีใต้ยังทำตัวเองอยู่แบบนี้ กระแสการวิพากษ์วิจารณ์หรือการเหยียดเชื้อชาติในเกาหลีใต้จะยิ่งรุนแรงขึ้นกว่าเดิม และจะไม่ใช่เพียงแค่ชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ได้รับผลกระทบจากการเหยียดเชื้อชาติ ชาวต่างชาติจากหลายประเทศก็เคยรายงานพูดถึงประสบการณ์ที่คล้ายคลึงในเกาหลีใต้เช่นกัน แม้ว่าเกาหลีใต้จะเป็นประเทศที่เปิดกว้างมากขึ้นในแง่ของการติดต่อสื่อสารกับนานาชาติ แต่ทัศนคติและการเลือกปฏิบัติยังคงมีอยู่ในหลายส่วนของสังคมของเกาหลีใต้ ครับผมและหลังจากที่คลิปวิดีโอนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวต่างชาติได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า เป็นการสนทนาที่สำคัญเป็นพิเศษในเวลานี้ เนื่องจากรัฐบาลเกาหลีมีแผนที่จะเพิ่มจำนวนผู้อพยพจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ในตอนนี้ยังไม่มีกฎหมายต่อต้านหรือการเลือกปฏิบัติ ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันเป็นคนฟิลิปปินส์และส่วนใหญ่แล้ว หากฉันใช้บริการแท็กซี่ คนขับจะถามฉันว่าฉันมาจากไหนฉันมักจะบอกพวกเขาว่ามาจากฟิลิปปินส์ และหลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มไม่พูดคุยกับฉัน ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันเป็นชาวฝรั่งเศสแต่ได้รับการอุปถัมภ์จากเวียดนาม นายจ้างชาวเกาหลีถึงขั้นขอรูปถ่ายพ่อแม่ของฉัน เพื่อดูว่าพวกเขาเป็นคนผิวขาวหรือไม่ และเพื่อยืนยันว่าฉันสามารถพูดภาษาฝรั่งเศสและอังกฤษได้นี้มันบ้าไปแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อไป ขอบคุณที่พูดแทนเพื่อนของคุณ ฉันนึกไม่ออกว่าเธอรู้สึกเจ็บปวดแค่ไหนในตอนนั้น นอกจากนี้ฉันยังไม่เข้าใจว่าทำไมผู้คนถึงต้องทำงานส่งของให้คนเกาหลีใต้อยู่บ่อยๆ ความคิดเห็นท่านต่อไป โอ้ที่รักฉันจะไปเกาหลีเดือนหน้าฉันเป็นชาวนิวซีแลนด์ แต่ฉันก็มักจะสับสนกับชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งก็ไม่เป็นไร แต่ฉันกังวลเล็กน้อยว่าคนที่นั่นจะปฏิบัติกับฉันอย่างไร ความคิดเห็นท่านต่อไป มันเป็นการเกลียดกลัวคนต่างชาติไม่ใช่เหยียดเชื้อชาติ พวกเขาเริ่มก้าวร้าวหลังจากรู้ว่าเธอเป็นคนเอเชียใต้ การเกลียดกลัวคนต่างชาติไม่ใช่ความเกลียดชังสำหรับชาวต่างชาติทั้งหมด แต่สามารถเกลียดได้เฉพาะเจาะจงและเฉพาะกับประเทศเดียวเท่านั้น เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆที่คนอย่างคุณออกมาพูดถึงเหตุการณ์เหล่านี้ นี่มันเป็นอีกวิธีหนึ่งในการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชาวเกาหลีใต้ ความคิดเห็นท่านต่อไป คนทั่วไปไม่รู้ว่าภายนอกเราอาจจะดูแตกต่าง แต่เมื่อเราเลือดออกเราก็เป็นเลือดสีแดงเหมือนกันหมด ฉันขอบคุณที่คุณยืนหยัดเพื่อเพื่อนชาวมาเลเซียของเรา ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันรู้สึกเศร้าเสมอเมื่อเห็นวิดีโอประเภทนี้เกี่ยวกับประเทศของฉัน บางคนก็มีปัญหาแบบนี้ฉันจะไม่ปฏิเสธ แต่ฉันอยากให้ผู้คนรู้ว่ามีคนดีๆมากมายอยู่ที่เกาหลีใต้ ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันต้องอยู่ที่เกาหลีนานขึ้นเพื่อสัมผัสประสบการณ์นี้หรือเปล่า เพราะฉันเป็นชาวฟิลิปปินส์แต่ฉันไม่เคยมีประสบกับการเหยียดเชื้อชาติเลยตอนที่อยู่ที่นั่น ความคิดเห็นท่านต่อไป ทำไมประเทศนี้ถึงมีแต่คนหน้าตาน่าเกลียดถึงได้เป็นศัตรูกันนัก สวัสดีดูเหมือนคุณไม่รู้แม้กระทั่งเรื่องของสุขอนามัยส่วนบุคคล และใช่แล้วฉันถูกล้อมรอบด้วยคนเกาหลีที่ส่งกลิ่นเหม็นทุกวัน ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันได้ยินเรื่องนี้มาบ่อยๆ ตอนนี้ฉันสรุปได้ว่าคนเกาหลีเหยียดหามแม้กระทั่งกับคนเอเชีย พวกเขาเคารพเฉพาะคนผิวขาวถ้าฉันอยากพูดถึงเกาหลีใต้ ฉันอยากจะลบเรื่องราวของพวกเขาออกไปโดยเร็วที่สุด ความคิดเห็นท่านต่อไป คนเกาหลีเป็นพวกเหยียดเชื้อชาติ และมันตลกดีเหมือนกันถ้าคิดว่าพวกเขาอยู่ในมาตรฐานทางสังคมที่ต่ำ เมื่อเทียบกับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บางประเทศ ความคิดเห็นท่านต่อไป ความเกลียดชังคนต่างชาติของพวกเขานั้น มีหลักฐานมาจากความอิจฉาริษยาในรูปลักษณ์ของคนมาเลเซีย ความเป็นต้นฉบับ และความงามภายในแม้ว่าพวกเขาจะปลอมแปลงก็ตาม นั่นคือเหตุผลของการเหยียดเชื้อชาติ โชคดีที่คนรุ่นใหม่มีการเหยียดเชื้อชาติกันน้อยลงมาก ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันเคยวางแผนไปเที่ยวเกาหลีฉันก็เลยเก็บเงินไว้ แต่พอรู้ว่าเกาหลีมีอคติต่อชาวต่างชาติแผนของฉันก็ถูกยกเลิก ฉันเลยจะไปเที่ยว thailand แทนกินอาหารที่ถูกกว่าด้วย ความคิดเห็นท่านต่อไป คนเกาหลีบางคนไม่ชอบคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นคนมาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ พวกเขาคิดว่าเราเป็นคนล้าหลัง ความคิดเห็นท่านต่อไป ในฐานะคนเกาหลีมันไม่ใช่การเหยียดเชื้อชาติ แต่มันคืออำนาจของคนผิวขาวใช่แล้วมันแพร่หลายมากในเกาหลี เหมือนกับว่าคนเกาหลีแทบทุกคนคิดแบบนี้ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้พูดจาเหยียดหยามคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ตาม ความคิดเห็นท่านต่อไป เกิดอะไรขึ้นกับเกาหลีใต้ฉันได้ยินมาว่าพวกเขาเหยียดเชื้อชาติ ฉันหวังว่าโรงเรียนของพวกเขาจะสอนเรื่องแบบนี้ให้พวกเขารู้จักวัฒนธรรมอื่นๆ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาตินะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ